ยังไม่พร้อม มีคนเยอะเอาไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมูอ้วน พาทัวร์ซึ่งช่วงนี้ สถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายดี ยังไม่เรียบร้อยดี เราก็งดเที่ยวกันไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็เลยมากินแทน เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม เราก็ได้ของกินมาแล้ว ช่วงนี้ของคาวกินไปแล้ว ก็ต้องดูที่ของหวาน ของหวานวันนี้ได้มา3อย่าง นี่เค้กขนมปังนมสดคุกกี้นมสด แล้วก็บราวนี่ ที่เห็นแหว่งๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไร ถ่ายไปแล้วรอบนึง มันใจไม่ได้ก็เลยต้องมานั่งกินใหม่นะคะงั้นเรามาเริ่มต้นที่ขนมปังนมสดกันเลย อันนี้ขนมจากร้านกาละครั้งหนึ่งคุกกี้ นี่นะคะ จริงๆที่นี่เขามีน้ำด้วยนะ เราก็ซื้อน้ำมาด้วย ก็คือร้าน Love OTOP Coffee and Bakery นะคะ แต่ว่ากินน้ำหมดแล้วซึ่งหนึ่งกล่องนี้ได้มา4ชิ้นนะคะ บีบออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยอะเนื้อมันครีมมันอยู่ข้างในอะโรยแป้งข้างในเอ้ยเท่าที่โอ้โหหกละจับสัมผัสดูเนี่ย นะฮะขนมปังนุ่มมากหอม อร่อยก็บอกมาแล้วอร่อย เนื้อที่อยู่ข้างในอ่ะมันนุ่มมาก ไม่ถึงกับหวานมาก แต่ว่า โอเคใช้ได้หวานพอดี อร่อยอร่อยอร่อย ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป โอเคโอเคใช้ได้ไปที่ชิ้นที่สองนะคะชิ้นที่สองคือบราวนี่บราวนี่ในชิ้นนี้เขาขายชิ้นละ20 บาท แต่ว่าเรากินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งทำไม เราก็กินกันเลยทีเดียว เนื้อบราวนี่แบบตรงเนื้อแป้งอ่ะ มันหนึบๆนิดนึงอ่ะ เหมือนแบบถ้าใครกินชอบแบบหนึบๆเปียกๆนิดนึงอ่ะจะโอเค แล้วก็หน้าจะเป็นเนื้อแบบแป้งแห้งๆ อ้ามเข้าไป โอเคนะ แต่ว่าจะมีรสขมนิดนึง แล้วก็พอเคี้ยวไปแล้วในตัวแป้งอ่ะ มันจะมี texture มีพื้นผิวที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะ เม็ดๆอ่ะอยู่ข้างใน ถือว่าโอเค อันสุดท้ายกล่องนี้เลย เขาบอกว่ากล่องนี้อร่อย เราต้องมาลอง เหมือนขึ้นมาสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือกลิ่น เป็นกลิ่นเนยกลิ่นอะไรแบบหอมมากเลย ตัวชิ้นก็เป็นแบบพอดีคำนะคะ จับดูแล้วเนื้อสัมผัสมันอารมณ์แบบแป้งมันดูละเอียดละเอียดดีอะ เอ้ยพอกินเข้าไปอ่ะ เนื้อแป้งมันอ่ะ เหมือนแบบเป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดมากเลย แล้วก็ไม่ได้แข็งมากนะ รสชาติก็ไม่ได้หวานเวอร์ หอม แล้วก็หวานพอดี กัดเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเคี้ยวนิดนึงก็ละลายในปากแล้วอ่ะ โอเคเลย ชิมดูชิมดู โอเคค่ะสำหรับร้านกาลครั้งหนึ่งเบเกอรี่นะคะสำหรับใครที่ช่วงนี้กักตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน สามารถสั่งซื้อขนมแล้วก็น้ำที่ร้านนี้มาทานได้เลยนะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นน้ำเนี่ย2แถม1 2แก้วแถมไป1แก้ว ตอนที่เราไปซื้ออ่ะเราไปซื้อที่ร้านก็ซื้อสั่งแล้วก็นั่งรอรับของไม่ได้นั่งกินที่ร้านนะคะเอากลับมากินที่บ้านมี foodpanda มีอะไรรออยู่หน้าร้านเลยแสดงว่าเขามีบริการสั่งทางพวกระบบ foodpanda สั่งได้หลายคนบอกว่าโอ้ช่วงนี้อยู่บ้านกักตัวกินก็เยอะแถมกินทั้งของคาวของหวานขนาดนี้ไม่กลัวอ้วนเหรอ นี่เลยเรามีตัวช่วยดีๆแค่แด เอลิซ่าเอลิซ่านี่จบทุกปัญหาของคนกลัวอ้วนเลยหรือว่าคนที่กำลังแบบว่าพยายามลดน้ำหนักอยู่ ตัวเราเองช่วงก่อนกักตัวเนี่ยก็น้ำหนักก็ขึ้นมาพอสมควร ก็คิดว่ากักตัวเนี่ยน้ำหนักจะต้องพุ่งขึ้นมากๆเลย ก็เลยมีคนแนะนำให้ทานตัวนี้ 1 เม็ดก่อนอาหารกลางวัน 20 นาทีคือทานแล้ว 1 มันช่วยควบคุมเราควบคุมอาหารแค่ 1 เม็ดเนี่ยคือไม่ว่าจะกินอะไรก็กินไป ไม่ต้องลดอาหารไม่ต้องอะไรก็กินปกติ แต่ว่ามันจะช่วยในระบบของร่างกาย แต่ก็ทานน้ำทานอะไรช่วย เพื่อเป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ดีมากเลยนี่แหละตัวช่วยดีๆ ที่เราไม่ต้องกลัวอ้วนอีกต่อไป ไม่ว่าจะกักตัวนานแค่ไหนกินเยอะแค่ไหนนะคะ แค่เอลิซ่าวันละ1เม็ดเท่านั้น ถ้าใครสนใจอยากลองหรือว่าอยากทราบสรรพคุณนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะหลักร้อย ถ้าใครสนใจอยากลองทานดู อยากลองควบคุมน้ำหนักช่วงกักตัวดูก็สามารถทักมาที่เพจเราได้เลยหรือว่าไม่งั้นเม้นไว้ใต้ YouTube ของเรานี่แหละ เม้นมาบอกเลยว่าสนใจมาก อยากจะลองทานเอลิซ่าดูอ้วนมาทั้งชีวิตยังอยากจะผอมบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้เลย น้ำหนักมากน้ำหนักน้อยก็เท่าที่เราเจอมาทุกคนทานนี่คือเห็นผลกันแทบทุกคนแต่ว่าเห็นผลมากเห็นผลน้อยก็แล้วแต่ของแต่ละบุคคลนะคะ โอเค ถ้าสนใจก็เม้นใต้คลิปเราได้เลย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะกินอะไรกันดี